หูฟังที่ดีที่สุดของ SoundPEATS ให้ทายดีกว่าอันนี้ประมาณกี่บาท
เวอร์เกินไปมาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
3 ปีที่แล้วนะครับจำได้ไหมฮะ รุ่นนี้เลย SoundPEATS H1 ตอนนั้นระดมทุนได้หลายล้านมากเลยนะครับ ตอนนี้ปี 2023 นะครับ หูฟังที่งบต่ำกว่า 4,000 ที่ดีที่สุด มันคือตัวนี้นั่นเองปึ้ง แต่ดูก่อนเราถ่ายแต่ละชิ้นแยกบน green screen เลยนะครับ แล้วมาประกอบกันที่หลังเป็นอย่างนี้เลยครับ SoundPEATS เนี่ยออกแบบหลายตัวมากเลยนะ แต่ตัวเนี้ยต้องบอกว่าเรียกตัวเองเป็นเรือธง มันคือรุ่น Opera 03 และ Opera 05 ครับ ตัวที่ผมอยู่ตรงนี้คือปุ๊บ ดูดิฮะนี่คือตัวที่แบบว่าเขาบอกเป็นเรือธงเลยนะ ดีไซน์เป็นยังไงก็คือแบบหรูหรานะ ออกแบบให้เหมือนแบบที่เที่ยวในญี่ปุ่นนิดนึงนะฮะ เวลาเล่นเกมเนี่ยเราเดินไปในเล้าใช่มันจะเป็น feel เนี้ยมีความดำเลี่ยมทองอะไรเงี้ย ข้างหลังนะครับนี่โลโก้ SoundPEATS อย่างนี้นี่ USB-C นะ ปุ่มอยู่นี้เห็นไหมฮะมีปุ่ม pairing และอื่นๆอยู่นี่นะ แล้วมีเขียนตรงนี้ด้วยนะครับ Hear your imagination ก็เข้ามาเปิดเข้ามาพัวนี่ดู ตัวนี้ก็ถือว่าสวยที่สุดตัวหนึ่งของ SoundPEATS นะฮะพรีเมียมมากดูสิครับ Opera 03 เนี่ยนะครับ ราคาประมาณ 2,990 บาท แต่ถ้าผมจะแนะนำเนี่ย ผมว่าตัวนี้เลย SoundPEATS OPERA 05 3,990 หูฟังที่ไม่ถึง 4,000 บาท ที่เขาเคลมว่าดีที่สุดของค่ายนะครับ หยิบให้ดูก่อน นี่นะครับ จะมีความใหญ่ feeling แรกที่จับมา โอ้โห มันแบบดูพรีเมียมมากนะ ตัวนี้นะครับระดมทุนถึง 40 ล้านเยนเลยนะ สูงที่สุดตัวหนึ่งนะของ SoundPEATS ที่ระดมทุนมาอยู่ใน Kickstarter นะครับ อย่างแรกคือความใหญ่ของมันเนี่ยทำไมต้องใหญ่ขนาดนี้ก็เคยเห็นอยู่นะของค่ายอื่นๆที่มันมีอ้วนๆแบบเนี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเนี้ยเขาเน้นเรื่องคุณภาพเสียงไงแต่ที่บอกก่อนว่าหูฟังจะเลือกซื้อเนี่ยควรจะไปลองเองที่ร้านว่าชอบหรือเปล่า แต่ผมก็พยายามจะอธิบายความรู้สึกส่วนตัวว่าผมรู้สึกไงนะครับไม่ใช่ sound engineer ไม่มีศัพท์เทคนิคอะไรเยอะแต่เป็นเหมือนแบบคนที่ชื่นชอบหูฟังอยู่แล้วนะฮะก็ลอง test ให้ดูเชื่อมต่อเร็วไหมนะครับปุ๊บขึ้นมาปุ๊บเอาเจอเลย ตัวนี้เป็นบลูทูธ 5.3 นะครับมีแม่เหล็กด้วยนะครับทุกอันส่วนใหญ่มันมีแม่เหล็กแบบนี้อยู่แล้วครับข้างในเนาะเพื่อที่จะเรามันจะดูดเข้าลงเคสอะมันก็จะปุ๊บเห็นไหมฮะ IPX4 เป็นมาตรฐาน standard อยู่แล้ว ชาร์จหนึ่งครั้งฟังได้กี่ชั่วโมงก็ประมาณ6-8 ชั่วโมง แต่ถ้าฟังที่ 50%เนี่ยมันคือเขาบอกที่ 9 ชั่วโมง ถ้าเปิด ANC ตัดเสียงเนี่ยมันก็จะกินแบตเยอะขึ้นก็กล่องชาร์จตัวเนี้ย33 ชั่วโมงนะฮะ ปกติ SoundPEATS บางตัวมันจะเบามาก อันนี้รู้สึกถึงน้ำหนักเหมือนกันนะครับตัวเนี้ยประมาณ 58 กรัมนะฮะ แต่มันใหญ่อะผมไม่เคยมีหูฟังใหญ่เท่านี้มาก่อนเลยนะ มีตัวนี้นะฮะมีซิลิโคนตัวนี้มีมาเสริมให้นะครับปรับไซส์ได้มีสายข้างในมีแค่นี้ ตัวนี้มี driver ถึง 3 ตัวนะ ข้างหนึ่ง3 driver นะ2อันนี้6 driver นะก็คือมันจะทำให้ขับรายละเอียดของเสียงดนตรีได้ขีดสุด
Your words up on the wall as you're praying for my phone. Hey, spare the sympathy. Everybody wants to be.
S to the S to the E to the R O คุโยด ผู้สอนเพลงดาบลุคสกายวอล์กเกอร์
ฟังครั้งแรกเนี่ยมันจะมีความแบบแหลมๆนิดนึงผมชอบเป็นคนที่ชอบฟังเพลงดังๆนะครับดังไม่ใช่ดังแตกนะดังแบบว่ายังเก็บรายละเอียดได้อยู่นะตัวเนี้ยเวลาฟังเพลงเนี่ยมันออกเชิงแหลมนิดนึงสำหรับผมนะแต่เนื่องจากว่าแอปของ SoundPEATS เนี่ยมัน customize ได้เยอะมากก็มีการปรับเปลี่ยนตามสไตล์การฟังของคุณนะครับแต่เวลาดู YouTube ดูหนังเนี่ยผมรู้สึกอู้คือเสียงมันมาแบบใช้ได้มากๆ ANC ทำงานได้ดีไหมนะครับโอเคน้องๆ Apple นะฮะได้อยู่แต่เขาหน้า Transparency Mode เนี่ยไม่ได้สุดยอดประมาณแบบ7เต็ม10น้องพลอยลองใส่ดูดีกว่าใส่ให้ดูสิจ๊ะใหญ่ไหมถือว่าเป็นหูฟังที่ใหญ่ไหม
ได้ค่ะ หนูว่าแบบก็กระทัดรัด
<laughs> อ้วนๆเหมือนกันนะ
ใช่แต่ว่ามันเข้าแบบกระชับหูดี
กระชับใช่ไหมกระชับดีนะครับให้ฟังเพลงเป็นไง
ใช่ใช่
ให้ทายดีกว่าอันนี้ประมาณกี่บาท
อะไรนะคะ
โอเค
โอ้โห
ไม่ได้ยินเลยใช่ไหมโอเคถอดก่อนได้ถอดก่อนได้จับอันนี้ประมาณกี่บาทจ๊ะดูจากภาพลักษณ์อันนี้
ไม่ได้ยินเลย โอเค น่าจะมีหมื่น
เฮ้ยหมื่นอัพ
ใช่หมื่นอัพ
วันนี้น้องเขาแบบจริงจังมากนะหมื่นอัพ
อ้าวทำไมอ่ะดูดีมาก
ดูดีแต่ตัวนี้คือตัวท็อปสุดของ SoundPEATS เลย OPERA 05 นะครับ 3,900 น้องไม่เคยรู้มาก่อนจริงๆนะฮะน้องแบบใช่ไหม
เวอร์ ใช่
เสียงเป็นไงตะกี้ฟังโอเคไหม
อยากเต้นเลยแบบอยู่คนเดียวได้ถ้ามีหูฟังอันนี้
อยู่คนเดียวคือเต้นเลย
ใช่
Noise cancellation ไม่ได้ยินเสียงที่พี่พูดเลย
ใช่ค่ะหนูต้องดึงออกข้างหนึ่ง
ใช่ไหม ก็ถือว่าด้วยความใหญ่ของมันแล้วครับผมว่ามันเลยทำให้มันซีลไว้ดีมากอ่ะ
ใส่หูแล้วมันกระชับเพราะว่าบางคนถ้าอย่างแบบหูเล็กอะส่วนมากใส่อันเนี้ยบางทีมันก็ไม่กระชับหู
อ๋อแต่มันก็เปลี่ยนได้มันก็เปลี่ยนรูได้ใช่ไหม
ใช่แต่อันนี้คือแบบกระชับหูคือแบบปิดเสียงรบกวนได้แบบสนิทมาก
อ่ะเพราะฉะนั้นเป็นหูฟังที่เรียบหรูดูดีเกินราคาว่างั้นเถอะเนาะเกินราคาไหม
เกินไปมาก
ก็คือย่านเสียงสูงเสียงกลางเสียงต่ำนะมันก็คือชัดเจนทุกเสียงแต่ที่ผมฟังมาเนี่ยไม่รู้สึกบาดหูนะครับเนื่องจากไม่ใช่ sound engineer ไม่รู้เรื่องอะไรมากเนี่ยเกี่ยวกับเสียงเนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้พวกเสียงสูงมันทำงานได้ดีแต่พวกย่านอื่นๆเนี่ยพวกฟังพวกเครื่องดนตรีต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็แยกได้ระดับหนึ่งนะแต่มันก็ไม่ใช่เหมือนหูฟังอันละหมื่นกว่าบาทนะครับที่เคยได้ยินมาแต่ถือว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดของ SoundPEATS ตัวหนึ่งใช่ไหมถือว่าใช่เพราะ SoundPEATS เนี่ยมาตรฐานก็สูงอยู่แล้วหูฟัง 3,000 4,000 เนี่ยมันก็มีความใกล้เคียงกันแต่ตัวนี้มันคืออีกระดับหนึ่งฟัง Hi-Res ได้อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้มันอ้วนกว่าตัวทั่วไปนะครับคือรายละเอียดเสียงตัวเนี้ยผมว่ามันไม่ใช่ดีที่สุดในโลกแต่มันดีมากๆสำหรับราคานี้นะครับให้คะแนนดีกว่าให้คะแนนความหรูหราความดีไซน์ออกแบบเนี่ยถ้ามาในทางหรูหราเนี่ยสำหรับหูฟังระดับ 4,000 บาทนี่นะผมถือว่าทำได้ดีผมให้ 8.5 เลยเรื่องการออกแบบดีไซน์นะครับในทางหรูหรานะส่วนตัวผมชอบอะไรที่มันดำล้วนดำสนิทนะครับถ้าใครมาสาย High Res นะฮะตัวนี้รองรับนะครับก็แน่นอน High Res ก็ถือว่ามันก็ถือทำงานได้ดีมันมี ANC ก็ Active Noise Cancellation Transparency Mode นะที่ลองมาแล้วก็มีพวก ENC ตัดเสียงระหว่างคุยนะครับ
ดูไหม SoundPEATS OPERA 05 ดีที่สุดเลยนะ ของ SoundPEATS เนี่ยสุดยอดมาก ต้องไปจัดแล้วนะทุกคน โอเคไหมคะ bye
ถึงบอกว่าเวลาลอง test เสียงเนี่ยคุยโทรศัพท์มันก็โอเคอะเสียงก็ใช้ได้ ถ้านับเป็นพวก ANC การตัดเสียงเนี่ยผมให้ประมาณแบบ 8.5 เต็ม 10 แล้วกัน ถ้าเทียบกับระดับของ Apple นะ มันสู้ Apple ไม่ได้ แต่มันคือใกล้ขึ้นเรื่อยๆนะครับ คุ้มไหมนะสำหรับตัวเนี้ยหูฟังเนี่ย เราเปรียบเทียบตัวละหมื่นกว่าบาทก็ไม่ค่อยได้อะแต่ถ้าแบบบอกจริงๆว่ามันใกล้ Apple แค่ไหน มันมีอะไรที่ Apple ทำไม่ได้ก็มีนะครับ อย่างเช่น Hi-Res Audio นะ เหตุผลที่ผมรีวิวหูฟังเนี่ยแล้วผมแบบว่าไม่ได้รีวิวนานนะคลิปผมจะสั้นๆนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมไม่ใช่ expert มากในเรื่องเสียงนะครับไม่ได้เป็นคนทำ music ไม่ได้คนทำเพลงนะ หูไม่เทพเท่าไหร่ คือฟังจากความรู้สึกจริง ดูว่าน่าซื้อไหมส่วนใหญ่จะเป็น first impression เพราะจริงๆแล้วก็อยากสนับสนุนให้ไปลองที่ร้าน ไปลองฟังดูเองนะครับ เพราะว่าการเสพคอนเทนต์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ นี่คือสไตล์ผมนะ มิติเสียงเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่านะไม่ได้สุดยอด ผมรู้สึกว่าของผมเนี่ยมันตอบโจทย์ของผมแล้ว เวลาพวกดูหนังเล่นเกมเนี่ยผมรู้สึกมันโอเค แต่คือฟังเพลงเนี่ยเพลงบางประเภทก็เหมาะเสียงกลางใช้ได้แต่มิติเสียงเนี่ยทำได้โอเค above average จะไม่ได้แบบ perfect สุดยอด เสียงสูงดีมาก พวกเพลงร็อกป๊อปพวกเนี้ยเหมาะมากกับตัวนี้ คือถ้าเป็นพวกอะไรที่แบบเบสนั่นนะไม่ได้ขนาดนั้น มี driver เยอะแต่ก็ไม่ได้ขนาดแบบเบสตุ้มตำตุ้มตำมาก นี่ความรู้สึกของผมนะฮะ สั้นๆ หรือชอบดูยาวๆ 20 นาที ไม่เอามา ผมก็มีเวลาไปทำอื่นดีกว่าปะไปละ นี่แหละครับ SoundPEATS หูฟังที่เขาเรียกว่าหรูเกินราคา
จริงเกินไปมาก
จริง <laughs>
กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สับไข่ให้ด้วยนะคะ